สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับซันนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาเปิดคลิปกันแบบอลังการมากนะครับสำหรับบอนสีตู้นี้นะครับก็คือเป็นตู้ของน้องสิงห์นะครับจากบอนสีฟาร์มสุข by สิงหานะครับ สำหรับบอนสีหรือว่ารังบอนของน้องสิงห์เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็รู้จักกันมานานแล้วแหละตั้งแต่สมัยเราเข้าวงการบอนสีก็ปรึกษาน้องอยู่ตลอดนะแล้วก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาชมสวนที่สวนบอนสีของน้องสิงห์อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาคราวนี้ก็โอ้โห บอนแบบเต็มตู้เลยนะครับดูนะธาตุบางแก้วสวยมากเลยนะครับถึงกับตะลึงนะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้เห็นบอนต้นที่แบบเบียดกันขนาดนี้นะครับซึ่งปกติที่สวนเรามันจะเป็นโรงเรือนใหญ่ๆกว้างๆเนาะมันก็จะไม่ค่อยมีบอนเบียดแต่พอได้เห็นบอนที่แบบโตเบียดกันอย่างเงี้ยโอ้โห ก็เลยอยากจะเก็บคลิปเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าสวยมากๆนะฮะแล้วก็มีไม้แรด้วยนะเห็นไหม กลุ่มนี้นะครับเป็นไม้แรนะครับ เดี๋ยวแอบกระซิบนิดนึงนะครับกลุ่มที่กล้องสาดไปอยู่เมื่อกี้ชื่อว่าเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับกลุ่มบอนสีสีชมพูตัวนั้นนะหายากนะครับเพราะว่าที่สวนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับให้เพื่อนๆได้ครอบครองนะครับแล้วก็มาดูอีกตู้หนึ่งนะที่เป็นตู้แบบ ไม้ที่กำลังจะโตนะครับก็สวยมากทีเดียวนะครับอันนี้คือไม้ที่คัดมาเพื่อที่จะตั้งแม่พันธุ์ของรังบอนนะครับเรียกว่ารังบอนนะ สวยมากนะครับเราชอบไปที่สวนของน้องสิงห์นะครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นการเติม inspiration ให้กับตัวเราด้วยเนาะอย่างบอนสีต่างๆบางหน้าบางตัวเราไม่เคยเห็นแล้วก็ไปเจอที่นี่เราก็ อืมนะ ถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เชื่อว่าใครที่เป็นสายบอนแรบอนเทพเนี่ยจะต้องรู้จักสวนนี้อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้จะไม่ได้รู้จักเป็นวงกว้างนะแต่ว่าในวงการบอนระดับเทพเนี่ยเขาจะรู้จักกันนะครับที่สวนบอนสีแห่งนี้นะ สำหรับที่นี่นะครับก็ไม่ได้เป็นสวนบอนสีขนาดใหญ่นะครับเป็นสวนบอนสีเล็กๆที่ เป็นการสะสมบอนสีตัวที่เขาชอบนะครับแล้วก็แอบมีเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะครับสวยมากนะฮะ คือบริเวณน่ะก็อยู่บริเวณบ้านนะครับมีไม่กี่ตู้เองนะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตู้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าแต่ละตู้เนี่ยแน่นคับคั่งไปด้วย
สวยมากเลยดู
บอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับที่สวนน้องสิงห์เนี่ย มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะมันมันละลานตามากนะฮะมีหลายสายพันธุ์ให้เลือกดูนะครับแล้วก็มีทั้งบอนใหม่ที่เราไม่เคยเห็นด้วย อย่างพวกบอนใบไผ่ที่แบบสวยๆอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นตามสวนอื่นนะครับ แต่เราจะมาเห็นที่นี่นะ แต่ว่าจำนวนเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า
ก็ เวลาเราไปถ่าย
ก็จะเป็นการเริ่มสะสมซื้อเข้ามา
ถ้าเราไม่สะดวก
แล้วก็มีบอนที่ผลิตได้เองแล้วก็มีนะครับ
ถ่าย ภาพ
บางต้นก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะ อย่างที่ทุกคนก็ ที่เป็นคนสะสมน่ะ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามากกว่าผมด้วยซ้ำนะ เพราะว่านานๆทีผมจะได้ออกสวนมาเห็น
นั่นแหละที่เอาไป
บอนคนอื่นแต่ว่าเราก็มาเรื่อยๆแหละนะครับ
แล้วเราไป
เป็นการหาความรู้ให้ตัวเองด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็พาชมบอนสวยๆกันไปแล้วนะครับ มาดูกิจกรรม <laughs> ตอนเย็นนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการ ขายนะครับ กระบองเพชรนะ อันนี้เป็นพวกกระบองเพชรนะครับ กระบองเพชรก็ก็มีกลุ่มคนที่รักกระบองเพชรอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าช่องของซันเองจะเป็นช่องเกี่ยวกับบอนสีซะมากกว่านะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นบอนสีเราก็ทำกระบองเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดขายที่เพจกระบองเพชรนะฮะ มันก็จะมีเพจแยกไปนะ คนจะคนจะติดกับเพจ บอนสีของซันซะมากกว่านะครับ แต่ว่าบอนสีเองเราก็เตรียมขายก็มีนะนี่นะ มีชินบัญชรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ที่เราจะเก็บไว้เนาะอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้คือที่จะเตรียมขายนะครับ ก็ มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกนะครับ เป็นอันนี้เป็นไม้มีชื่อทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ เอ่อ ชมพูทวีปนะครับ ใครที่รู้จักบอนสีชมพูทวีป แล้วก็ อาอาจจะเห็นว่ามีความสวยงามนะครับ ก็นี่แหละครับ ต้นเล็กก็มีแบ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีมิ่งมงคลนะครับ อันนี้มิ่งมงคลนะ ไม่ใช่มิ่งมหามงคลนะฮะ มันจะมีมิ่งมงคล มิ่งมหามงคล แล้วก็เศรษฐีสุพรรณ แล้วก็นี่นะครับ ที่อันนี้คือเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปสั้นนะฮะ อันนี้ชินบัญชร แล้วก็ มงคลสยามนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ขายได้แล้วนะ อันนี้รอส่งนะ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราขายไม้ได้เยอะมากเลยนะครับ เป็นร้อยต้นก็ว่าได้นะ เดี๋ยวจะพามาดูก่อน อันนี้พวกตะกร้าสีๆเล็กๆเนี่ยก็คือไม้รอส่งทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มแพ็คส่งเปิดโรงงานแพ็คส่งแล้วนะครับ เยอะนะไม่ใช่น้อยนะ ตรงนี้อีกแล้วก็ช่วงนี้เราก็เริ่ม เริ่มจะขายต้นใหญ่กันบ้างแล้วนะครับ อันนี้อายาเลสอันนี้ก็มีขายต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ สวยมาก แต่ว่าแอบมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนได้ได้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีผลกับการตัดสินใจซื้อบอนสีเนาะ อันนี้คือ อ่า อะไรนะลืมอีกแล้ว ศิลาหุ้มทองแผลงนะครับ อันนี้ขายได้แล้วนะ ขายออกไปแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้ว มาดูยอดใหม่นะฮะ เห็นไหม ถึงเขาจะเป็นศิลาหุ้มทองแผงแล้วก็แผงเขียวนะ แต่เห็นไหมทุกคนมันยังมีป้ายเหลืองอยู่ แล้วก็ใบล่าสุดนะเห็นไหม คลี่ออกมาเริ่มมีสีนะครับ นั่นหมายความว่าถึงเขาจะแผงเขียวนะ โอกาสที่จะมีสีก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับสำหรับบอนสีนะ ทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้จริงๆนะฮะ อันนี้ขายไปแล้วเราก็ยังแอบเสียใจ แต่ว่าก็ดีใจกับลูกค้าที่ที่ซื้อไปนะครับ ช่วงนี้มันก็เริ่มจะมีแดดกลับมาแล้ว หลังจากที่ฝนตกไปแบบอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไม่เห็นดินไม่เห็นดวงอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าฝนตกที่เนี่ยก็คือแบบตกจริงจัง นู่นนะ อันนี้ก็คือราหูอมจันทร์นะราหูอมจันทร์สวยมากๆ เป็นบอนสีที่สวยมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ อันนี้เมืองพิจิตรนะ เมืองพิจิตรก็เป็นบอนสีตัวหนึ่งที่สวยนะครับ ยิ่งโดนแดดเขายิ่งสวยยิ่งแดงนะครับ โอเค เป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน วันนี้ก็พาทัวร์สวนบอนสีนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยพวก งานแล้วก็ไม้ต่างๆ ที่เราเตรียมจะขายเนาะ เพราะว่ามันก็มีมีขนาดที่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอนสีนะ แล้วก็แบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะบางคนยังไม่มีไม้ที่เราขายก็ถ้าได้ดูคลิปหรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube ก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถไปที่แฟนเพจก็ได้ซันจะแนบลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะครับ ก็ตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะสำหรับผู้ติดตามใหม่ของซันนะครับ กดวงกลมตรงนี้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ